คาดเดาแนวทางเรื่อง แปด ปีพลเอกประยุทธ์ยังไงคะ
ครับ ผมคิดว่าก็ออกได้หมดนะครับ ทั้งสามแนวทางนะจะเป็นการนับปีห้าเจ็ดนะครับนับปีหกศูนย์
ค่ะ อืม
หรือนับปีหกสองเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็ เชื่อว่าคำวินิจฉัยไม่น่าจะนานนะครับ ก่อนหน้านี้
ค่ะ
คาดว่าอาจจะเป็นเดือนนะครับ หรือสองเดือนสามเดือนเนี่ยเป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่า
ครับ
ถ้ามีเรื่องการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยผมว่าประมาณเดือนหนึ่งก็ทราบแล้ว
อื
นะเนื่องจากว่าถ้า
อืม
ม
นานกว่านั้นเนี่ยมันจะไปกระทบนะครับกับเรื่องของการประชุมเอเปก นะที่จะทำให้ประเทศไทยเราก็ไม่มีรัฐมนตรีตัวจริงที่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นกรณีที่
ครับ
เกิดเรื่องของคำวินิจฉัยที่พลเอกประยุทธ์จะต้องพ้นไปเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาอันนี้คือต้องเลือกรัฐมนตรีใหม่เลยนะครับ
อือฮึ
อื
ซึ่งต้องใช้กระบวนการเวลาอีก
ม
นะดังนั้นเชื่อว่าคงประมาณอีกสักไม่เกินเดือนหนึ่งนี้แหละครับเราน่าจะทราบผลแล้วครับ
ครับ อืม